นอกจากในเอเชียทางแอฟริกาขณะนี้กำลังถูกเฝ้าระวังอย่างหนักเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่ยังไม่ค่อยมีรายงานคนติดเชื้อมาก ที่ไนจีเรียค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีรายงานว่ามีคนติดเชื้อคนแรกและจากนี้ไปก็เริ่มมีคำเตือนแล้วว่าแอฟริกาอาจจะเผชิญปัญหาการระบาดอย่างหนักของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 2019 ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
ตำรวจควบคุมฝูงชนยิงแก๊สน้ำตาในตลาดเมืองคิซูมูเคนยาเมื่อ 26 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อปิดตลาดตามคำสั่งรัฐบาลหนึ่งในมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด -19 พ่อค้าในตลาดระบุว่าไม่มีใครอยากออกจากบ้านเพราะทราบดีว่าโควิด -19 เป็นโรคร้ายแรงแต่ถ้ารัฐบาลจะใช้มาตรการล็อกดาวน์ควรมีระบบช่วยเหลือเพราะคนส่วนมากไม่มีเงินที่จะกินข้าวหลังเคนยาพบผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 1 คน 27 มีนาคมเคนยาประกาศใช้เคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกจากบ้านตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา มาตรการควบคุมการระบาดโควิด -19 กลายเป็นการใช้ความรุนแรง NTV สื่อเคนยารายงานข่าวกองกำลังรักษาความปลอดภัยยิงแก๊สน้ำตาและใช้กระบองกับประชาชนที่กำลังรอขึ้นเรือเฟอร์รี่กลับบ้านหลังรัฐบาลประกาศเคอร์ฟิว 31 มีนาคมมีรายงานเด็กชายอายุ 13 ปีในไนโรบีถูกกระสุนเสียชีวิตระหว่างตำรวจปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้เคอร์ฟิวผู้ตรวจการตำรวจเคนยาเร่งสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตนักเศรษฐศาสตร์เคนยาเตือนหากรัฐบาลประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์โดยไม่มีแผนให้ความช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจะยิ่งทำให้เกิดปัญหาการใช้ความรุนแรงและปัญหาอาชญากรรมที่พุ่งสูงขึ้น
I would say that in urban areas, if the government does put in place 24-hour lockdown or maybe several day lockdown, there's bound to be violence because you have to have a lockdown with a plan of how people will access food. So if, for example, Kenya decided to simply say, let's have a lockdown in Nairobi, and there's no plan of how will people in poor neighborhoods get food, how will they get water, how will they get even the sanitation facilities.
ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในทวีปแอฟริกาเมื่อ 1 เมษายนมีผู้ติดเชื้อที่ได้รับการยืนยัน 1,702 คน เสียชีวิตแล้ว 89 คน ประเทศแอฟริกาใต้มีผู้ติดเชื้อสูงสุดเกือบ 1,400 คน ขณะที่แอลจีเรียพบผู้เสียชีวิตสูงสุด 35 คน ข้อมูลเมื่อ 31 มีนาคม มี 5 ประเทศในภูมิภาค ได้แก่คอสโมรอส เลโซโท มาลาวี เซาตูเมและปรินซิปี และซูดานใต้ ที่ยังไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อ หลายประเทศประกาศใช้มาตรการควบคุมการระบาดโควิด -19 ในระดับที่ต่างกัน บางประเทศประกาศล็อกดาวน์ทั้งหมด บางประเทศประกาศเพียงบางส่วน ขณะที่บางประเทศเลือกใช้มาตรการเคอร์ฟิว แอฟริกาใต้ประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศ 26 มีนาคมที่ผ่านมา และการปิดประเทศจะกินเวลา 21 วัน ประชาชนยังสามารถเดินทางหากมีเหตุจำเป็น เช่นไปพบแพทย์ ซื้ออาหารและเติมน้ำมัน ตำรวจและทหารลาดตระเวนควบคุมสถานการณ์ ขณะเดียวกันมีรายงานการใช้กำลังและทำร้ายร่างกาย วันจันทร์ที่ผ่านมาเมืองฟอสฟูรัส มีรายงานผู้ถูกยิงเสียชีวิต ระหว่างตำรวจลาดตระเวน บนโซเชียลมีเดียเกิดกระแสไม่พอใจว่ามีการเลือกปฏิบัติระหว่างคนต่างสัญชาติในมาตรการล็อกดาวน์ ทหารลาดตระเวนในเมืองอเล็กซานดราแอฟริกาใต้ให้ประชาชนอยู่บ้านและทำตามมาตรการระยะห่างทางสังคม แต่ในชุมชนแออัดมาตรการล้างมือและการรักษาระยะห่างทำได้ยาก
You've got a one-room house that has about 6 people or so. So it's still the same. You can't have 6 people stuck in one room for the whole day, for the entire day.
Researchers and scientists
ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้
have told us that our decision to lock down the country
ยืนยันว่าการประกาศมาตรการล็อกดาวน์เป็นการ ตัดสินใจที่ถูกต้อง
was a correct one.
ขณะเดียวกันกล่าว
They were concerned that without quick action,
ขอบคุณประชาชน ที่ปฏิบัติตามมาตรการ ปิดเมือง
we were only a few weeks
ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์และองค์กรระหว่างประเทศแสดงความกังวลถึงสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในทวีปแอฟริกา แม้ประชาชนส่วนใหญ่อยู่ในวัยหนุ่มสาว และบางประเทศมีระบบสาธารณสุขที่เคยรองรับการระบาดของอีโบลา แต่อาจจะไม่เพียงพอหากต้องรับมือกับสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ในวงกว้าง ชลันทร โยธาสมุทร ไทย PBS รายงาน